เนี่ย ผมก็ ไม่ได้กลัวนะพอมาถึงวันนี้เราก็ยังไม่กลัว เพราะเขาถือว่าเขารักเราเขาห่วงเราเขาก็มาให้รู้ว่า เขาน่าจะห่วงเรามากผมก็เลยตั้งใจว่าตัวเขาเนี่ยต้องยังอยู่ วิญญาณก็ยังอยู่บางคนเขาก็บอกว่าอาจจะ ห่วงเขาไว้ไหมอะไรไหมทำให้เขาไม่เกิดแล้วก็ว่าเราอยากจะอยู่ด้วยกันต่ออีกสัก2 ปี เพื่อให้ได้บวชลูก ก็เลยทำให้เขาทีแรกผมว่าจะสวดแค่15 ค่ำ ทีนี้พอเรามั่นใจว่าตัวเขาอยู่แน่เราก็เลยสวดให้เขาทุกวันพระเดือนหนึ่งก็สัก4 ครั้ง มันก็อย่างน้อยๆมันก็ไม่เหงา
คุณบอล ฉันได้ยินแล้ว
ครับ
มาก็มาสิมาดีๆใช่ไหม
ครับ
แล้วฉันก็บอกว่า ผู้พันเขาจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แต่ฉันได้ยินเท่านั้นแหละ เขาก็เลยโคมคำดังใหญ่เลยอ่ะ
กระชากประตูปุ้งปังปุ้งปัง
ผู้พันก็ โอ้ยดังโคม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 เลยอ่ะ
ครับ
แล้วผู้พันก็ลุกขึ้นมาเรียกฉันนั่นแหละฉันก็
ครับ
อยากจะไปลุกขึ้นไปเรียกเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละ